สวัสดีครับผมนายแพทย์พิชัย ทีฆภาคย์วิศิษฎ์ เราก็เจอกันเป็นประจำนะครับทุกวันอังคาร 2 ทุ่มตรงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 มกราคม 2564 นะครับเราก็ผ่านปีใหม่มา 2-3 สัปดาห์แล้ว ก็บอกกล่าวสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟัง รายการอริยศาสตร์ 4.0 นะครับ อริยศาสตร์ 4.0 ก็เป็นศาสตร์ ในเวอร์ชัน 4.0 ซึ่งเป็น บทที่ นำมาจากอริยศาสตร์ 4 นั่นเอง นะครับ แต่เป็นเวอร์ชันที่อธิบายในรูปแบบของ ยุคสมัยปัจจุบัน นะครับก็เลยใช้คำว่าอริยศาสตร์ 4.0 นะครับ ซึ่ง น่าจะ ฟังได้ง่ายขึ้น นะครับโดยไม่ได้ดัดแปลง เนื้อหา จากของเดิมเลย นะครับ ก็เล่า สั้นๆไปก่อนว่าที่ผ่านมาเราก็ บอกว่าจิตใจของคนเรานั้นเนี่ย มันมี ส่วนที่เราเรียกว่าสัญชาตญาณ นะครับ ซึ่งก็คือขันธ์ห้านั่นเอง นะครับ เป็นผลจากการทำงานของขันธ์ห้า ซึ่งอธิบายในรูปของปฏิจจสมุปบาท นะครับ ก็นำมาเขียนเป็นไดอะแกรมให้ฟังง่ายขึ้น นะครับเข้าใจง่ายขึ้น ทีนี้ วงจร ขันธ์ห้า หรือที่เรียกว่าสัญชาตญาณนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่ เราอาจจะ รู้จักมันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นสัญชาตญาณ นะครับ แต่ว่ามันมีผลเสียก็คือว่าทำให้เราเกิดความทุกข์ นะครับซึ่งอาจจะเป็นโรคของจิตใจเลยก็ว่าได้ ซึ่งอาการต่างๆก็ออกมาในรูปของ อาการต่างๆนะครับ ทีนี้ พระพุทธเจ้าก็ค้นพบว่าถ้าเรา ทำลาย ขันธ์ห้าลง หยุดการทำงานของขันธ์ห้าหรือสัญชาตญาณนี้ลงได้ จิตใจเราก็จะพ้นจากความทุกข์ ซึ่งผมก็เล่ามาจนกระทั่งถึงว่า จิตใจที่ เป็นปกติ ไม่มีความทุกข์นั้นน่ะจะต้องมีคุณสมบัติ3อย่าง ก็คือศีลสมาธิปัญญา นะครับ แล้วก็ทำอย่างไรเราถึงจะมีศีลสมาธิปัญญา ก็มีอยู่ในมรรคแปด นะครับซึ่งคราวที่แล้วก็พูดเรื่องศีล แล้วก็ศีลสิกขา เพื่อที่เราจะได้ไปฝึกหัด ปฏิบัติ เพื่อให้จิตทำงานปกติ ในเบื้องต้น นะครับซึ่งเราเรียกว่าศีล นะครับ ซึ่งก็คือ 4-5 ข้อแรกของในมรรคแปดนั่นเองนะครับ สัปดาห์นี้ก็เลยนำสิ่งที่ต่อเนื่องมาจากคราวที่แล้วก็คือเรื่องศีล ก็คือเรื่องสมาธิและปัญญาพูดในคราวเดียวกันเลย นะครับ ในการที่เราฝึก เบื้องต้นในเรื่องของศีลสิกขาเนี่ย มันจะเป็นเบื้องต้นเป็นพื้นฐานนะครับในการที่จะ ประสบความสำเร็จ ในการที่จะ ทำลายวงจร ปฏิจจสมุปบาทหรือขันธ์ห้าลงได้ นะครับเพื่อที่เราจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ ขันธ์ห้าเนี่ยจะทำให้สิ่งที่เรา เกิดความทุกข์จากการเสพติด นะครับซึ่งในภาษาเดิมเราเรียกว่าอุปาทาน เราจึงเรียกขันธ์ห้าว่าอุปาทานขันธ์ห้า นะครับ ซึ่งในการทำลาย วงจรการปฏิบัติการของขันธ์ห้าเนี่ย เราจะต้องใช้ปัญญา นะครับในการมาทำลายวงจรอันนี้ ซึ่งผมขออนุญาตเขียน รูปแบบของขันธ์ห้านะครับ ซึ่งก็เคยเขียนมาหลายครั้งแล้ว นะครับ นี่ก็คือขันธ์ห้านะครับซึ่งผมเริ่มต้น อาจจะ เริ่มต้นสังขารเป็นอันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งสังขารนะครับ สองวิญญาณ สามนามรูปหรือรูปนะครับ สี่สัญญา และเวทนาเป็นห้านะครับก็ครบตรงนี้ ในการทำงานของขันธ์ห้าเนี่ยทำงานเป็นวงกลมนะครับอย่างเส้นสีแดงที่ผมเขียนเป็นลูกศรนะครับ ทำงานเป็นวงกลม เป็นจังหวะไปนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปซึ่งก็ได้ แสดงไว้ในบทก่อนๆนั่นแล้วครับว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปยังไง นะครับ ทีนี้ในการหยุด สัญชาตญาณเนี่ยหรือการทำลายขันธ์ห้าเนี่ย เราจะต้อง ไปจัดการที่อวิชชานะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงเกิดสังขารหมายความว่า สังขารจะเกิดขึ้นได้เนี่ย ต้องมีอวิชชาเป็นปัจจัย เรียกว่าไปเป็นปัจจัยสำคัญเลยล่ะเป็นตัว กระตุ้นให้เกิดการทำงานของสังขารนะครับตรงนี้ โดยที่ต่อมาจากผัสสะนะครับ แล้วจากสังขารถึงจะไปเป็นทางการทำงานของวิญญาณ ตรงนี้ เมื่อมันเป็นวงกลมเราจะต้องตัด การทำงาน ที่เป็นวงกลมนี้เราจะตัด ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงที่อวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหา ตัวที่มาทำลายอวิชชาให้ได้ นะครับคือทำลายตัวนี้ให้ได้ นะครับ ตัวที่จะทำลายอวิชชาได้ก็คือปัญญา นะครับ จะต้องคือปัญญา เมื่อปัญญามาอวิชชาก็หายไปเมื่ออวิชชาหายไป สังขารก็เกิดไม่ได้ สังขารเกิดไม่ได้วิญญาณก็เกิดไม่ได้นามรูปก็เกิดไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นวงจร ปฏิจจะ ก็จะหยุดทำงาน พูดง่ายๆก็คือสัญชาตญาณของมนุษย์ก็จะสิ้นสุดลง นะครับ เหลือแต่จิตเดิมแท้ซึ่งเป็นจิตที่บริสุทธิ์ นะครับ ประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาที่ว่านี่แหละ นะครับ ลักษณะศีลอย่างที่พูดไว้คราวที่แล้วก็คือ ศีลจะมีความสะอาด นะครับ สะอาดไม่มี รอย เป็นราคีนะครับไม่มีรอยเปื้อนไม่มีรอยเราเรียกว่าศีล นะครับ ซึ่งก็คือความสะอาดของจิตนั่นเอง ส่วนสมาธิก็คือจะเป็นความใส นะครับเป็นความใสซึ่งใสเหมือนน้ำ ที่ไม่มีตะกอนนะครับ ตะกอนที่ว่าคือตะกอนแห่งกิเลสนั่นเอง นะครับเป็น จิตที่ใสสะอาด นะครับส่วน ปัญญาก็จะเปรียบเหมือนแสงสว่าง นะครับ ที่ เดิมมันมืด นะครับ ปัญญาก็คือความสว่างของจิตใจ ซึ่งเราเรียกว่าจิตประภัสสรนั่นเอง นะครับ นี่คือสิ่งที่จะพูดให้จบในวันนี้ก็คือเรื่องของสมาธิและปัญญาที่ต่อจากคราวที่แล้ว นะครับ ในบทของ อริยศาสตร์เนี่ย จะมีคำว่า สมาธิ กับปัญญา ซึ่งก็จะมีวิธีการ บำเพ็ญสมาธิหรือฝึกสมาธิ ซึ่งในศัพท์เดิมเราเรียกว่า สมถะ ส่วนปัญญานี่ มาจากการวิปัสสนา นะครับ วิปัสสนา ซึ่ง ในพระไตรปิฎกก็จะเขียนไว้ชัดเจนว่า ถ้า ฝึกสมาธิ ก็จะหลุดพ้นด้วยวิธีเรียกว่า เจโตวิมุตติ นะครับ เจโตวิมุตตินั่นคือหลุดพ้น หรือสิ้นอุปทานด้วยพลังจิต นะครับ เจโตวิมุตติ ส่วนคนที่มาทางปัญญา นะครับหรือวิปัสสนา ก็จะเป็น ปัญญาวิมุตติ ก็คือหลุดพ้นด้วยความฉลาดด้วยความรู้เท่าทัน เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ในวงจร ปฏิจจะที่จะสิ้นสุดลงเนี่ยก็จะสิ้นสุดลงด้วยสิ่งที่อาจจะเป็นเรียกว่า ปัญญา หรือด้วยพลังจิตเพราะว่าพลังจิตเนี่ยที่เกิดจากสมาธิเนี่ย สามารถที่จะ ไป กำจัดราคะ ซึ่งเป็นอาหารของอวิชชาอีกทีนึงนะครับ เมื่ออวิชชาสิ้นสุดไปเนี่ย ก็จะทำให้ ไปทำลาย การทำงานของ ขันธ์ห้าได้เช่นกัน นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปคร่าวๆเนี่ยก็เลยนำเรื่องทั้ง สมาธิและปัญญามาพูดในคราวเดียวกัน นะครับ โดยเฉพาะเรื่องสมาธินะครับ เราจะ ต้องบอกไว้ก่อนว่า เราต้องมารู้ทำความรู้จักกับ คำว่าสมาธิให้ดี สมาธิคืออะไร นะครับ สมาธิเนี่ยก็คือสิ่งที่ จิตทำงานอยู่อย่างเดียว นะครับ ถ้าเมื่อไหร่จิตทำงานอยู่อย่างเดียวเนี่ย จิตจะเป็นสมาธิ อันนี้จะเหมือนกับการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์จริงๆแล้วเนี่ย มันจะทำงานครั้งละหนึ่งอย่างนะครับ เช่นถ้าหากว่าเรา เปิดโปรแกรม Word Processing ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำงานเป็นตัวเครื่องพิมพ์ใช่ไหมครับ เป็น Word เป็นโปรแกรม Word แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถจะเปิดโปรแกรมที่2ได้เช่นอาจจะเป็นโปรแกรมเพลง นะครับ หรืออาจจะเป็นโปรแกรม วาดรูปอะไรเพราะเราจะเห็นว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยเหมือนกับว่าคอมพิวเตอร์สามารถจะทำงาน10อย่างได้ด้วยกันคือ10โปรแกรมเลย แต่ในทางปฏิบัติแล้วนะครับคอมพิวเตอร์ทำงานครั้งละ1อย่างนะครับ แต่มันทำ10อย่างหมายความว่ามันทำครั้งละ1อย่างสลับกันไปอย่างรวดเร็ว ประหนึ่งว่ามันทำงาน10อย่างไปพร้อมๆกัน นะครับ ในมนุษย์เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เราทำงานสมองเราทำงานทีละ1อย่างนะครับ อันนี้จะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องใช้สมองหรือจิต ทำงานอย่างหนักเลยถ้าหากว่าเรา ทำงาน5อย่างไปพร้อมๆกัน นะครับ เช่นบางคนอ่านหนังสือเนี่ย ก็ฟังเพลงไปด้วย นะครับในปากก็กินอะไรไปด้วยนะครับ แถมยังทำเพลงไปด้วยอะไรไปด้วยในคออย่างเงี้ย พูดง่ายๆว่านักเรียนคนหนึ่งที่ทำงานแบบนี้เนี่ย ทำได้ แต่สังเกตไหมครับว่าเขาจะเรียนไม่รู้เรื่อง นะครับถ้าเขาอ่านหนังสือเขาอ่านไม่รู้เรื่องถ้าเขาอยู่ในห้องเรียนก็ เรียนไม่รู้เรื่อง ซึ่งเรามักจะพูดว่าเด็กไม่มีสมาธิ นะครับโปรดสังเกตนะครับจริงๆเราก็รู้นะครับว่า สมาธิเนี่ยมันมีประโยชน์ ตรงที่ว่าทำให้ เด็กสามารถจะเรียนหนังสือได้เก่ง หรือว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ทำงานก็จะทำงานได้ดีนะครับสมาธิมีประโยชน์ตรงนี้ ก็คือมันใช้หลักการว่า ถ้าเราทำงานอย่างเดียวเนี่ย จิตจะเป็นสมาธิ นะครับ ถ้าหากว่ามันต้องทำงานหลายอย่างเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่เป็นสมาธิ นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการของสมาธิก็คือว่า ต้องทำงานอย่างเดียว นะครับ เพราะในการฝึกสมาธิ เราถึงให้ ทำอย่างเดียว จน ร่างจิตใจเกิดความเคยชิน นะครับ เพราะสมาธิเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการนั่งสมาธินะครับ ในการฝึกสมาธิเนี่ย ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิ นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ในทางที่เราเรียกว่าเพ่งกสิณเพ่งกสิณเนี่ยนะครับ เขาใช้วิธีว่าจุดเทียนขึ้นมาดวงหนึ่ง นะครับ แล้วก็ จ้องมองเทียน นะครับ ใช้ตามองเทียน เป็นจุดเดียว ไม่วอกแวกนะครับอันนี้เราเรียกว่าเพ่งกสิณก็เป็นการทำสมาธิชนิดหนึ่ง นะครับ หรือว่าอย่างเช่นการสวดมนต์เป็นต้น นะครับการสวดมนต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นศาสนาพุทธนะครับ เพราะการสวดมนต์เนี่ยมีทุกศาสนามีทุกเชื้อชาติ ก็เป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่ง นะครับเพราะว่าในขณะที่สวดมนต์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาจิตใจเขาจะไม่วอกแวก จิตใจเขาก็จะอยู่ กับการสวดมนต์เท่านั้น เพราะฉะนั้นสมาธิ ก็จะเกิดขึ้น นะครับ ในทุกชาติเนี่ยก็จะมี หลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะในวงการศาสนาของเขาเนี่ย ก็จะมีวิธีการทำสมาธิต่างๆกันไป เช่น การนับ ลูกประคำก็เป็นการทำสมาธิชนิดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าในขณะนั้นเขาจะต้อง ตั้งใจที่จะนับลูกประคำไปนะครับก็เป็นเรียกอุบายให้จิตมีสมาธิเกิดขึ้น นะครับ เพราะเรื่องสมาธิเนี่ย จะต้องเป็นเรื่องที่จะต้องฝึก นะครับ ฝึก ให้จิตได้ฝึก ให้มีสมาธิเกิดขึ้น นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เราได้ค้นพบลงไป มีความสัมพันธ์กับคลื่นสมอง นะครับว่า มันสามารถที่จะทำให้คลื่นสมองเปลี่ยนแปลง นะครับ สมองมีการทำงาน ดีขึ้น มีเมตาบอลิซึมน้อยลง นะครับใช้พลังงานน้อยลง แล้วข้อสำคัญเนี่ย มันจะทำให้อารมณ์ต่างๆลดน้อยลง นะครับ อย่าลืมนะครับในทางพุทธศาสนาเนี่ยอารมณ์เป็นโรคนะครับ เป็นโรคทางจิต นะครับ ทำให้จิตเป็นโรค ซึ่งจริงๆแล้วทางการแพทย์ ทางจิตเวช ก็จะมีโรคทางอารมณ์ทั้งนั้น นะครับ เพราะว่าเป็นแล้วเนี่ยโรคทางจิตเวชหรือว่า ความทุกข์ของจิตใจเนี่ย สามารถที่จะลดลงด้วยการทำสมาธิอย่างเดียวเลย นะครับสามารถที่จะทำได้ นะครับ จิตก็จะมีความนิ่ง มีความใส นะครับ จิตก็จะ มีสุขภาพแข็งแรง นะครับนี่ก็เป็นวิธีที่ ผมได้นำไปใช้ในเรื่องของสุขภาพจิต นะครับในเพจของผมในวันศุกร์นะครับ ก็เป็นเรื่องของสุขภาพทางจิตใจ นะครับ แต่ว่าในเรื่องของอริยศาสตร์เนี่ยเรานำ สมาธิมาใช้เป็นเครื่องมือ นะครับเพื่อที่จะให้จิตหลุดพ้น นะครับคือหลุดพ้นจากความทุกข์ นะครับ แล้วจิตก็จะมี สิ่งที่เรียกว่าความสุขเกิดขึ้น จากสมาธินั้น นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะนำมาเล่าให้ฟัง ในเรื่องของ สมาธิ นะครับ โดยสรุปก็คือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ฝึกให้จิต ได้ใช้สมาธิเป็นเครื่องมือ นะครับ ในการฝึกเนี่ย จริงๆเราก็มีตำราที่ชัดเจนในอริยศาสตร์ ก็คือเรื่องการฝึกลมหายใจ นะครับ ในขณะที่เราฝึกลมหายใจหรืออานาปานสติเนี่ย เราจะต้องออกอุบายให้จิต มาลองใช้สมาธิดูก็คือเอาเป็นเรื่องลมหายใจนี่แหละมาเป็นงานให้ จิตทำ นะครับ ก็คือว่ามีงานอย่างเดียวให้จิต มาเล่น มาทำ นะครับ จะว่าเป็นงานอดิเรกก่อนก็ได้ นะครับ ก็คือว่าได้กำหนดลมหายใจ นะครับแล้วก็ติดตามลมหายใจ ซึ่งในทางศัพท์ของ การเข้าฌานเนี่ยก็จะใช้คำว่าวิตกวิจาร นะครับเพราะในการเริ่มต้นเนี่ย ในการเข้าฌานเบื้องต้นเนี่ยหรือการทำสมาธิเบื้องต้นเนี่ย ก็คือต้องมีวิตกวิจาร วิตกแปลว่าคิดถึง นึกถึงระลึกถึง นะครับ วิตกยังไม่ใช่ตัวสตินะครับ วิตกเป็นการทำงานของขันธ์ห้าตัวหนึ่งก็คือสังขาร นะครับเป็นมโนสังขาร วิตกวิจารเป็นการทำงานของ มโนสังขาร คือนึกถึงลมหายใจ แล้วติดตามลมหายใจ อย่าให้คลาดสายตา นะครับ แล้วก็มีการ หายใจเข้า หายใจออก ซึ่งตรงนั้นเป็นเรื่องของกายสังขารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงได้นำเรื่องของสังขารมาพูดเป็นพิเศษเป็นอันดับแรกอยู่เสมอ นะครับเพราะเป็นเบื้องต้นของการฝึก นะครับ ในการฝึกสมาธิ ซึ่ง ว่าไปแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ยากนะครับแต่ว่าขอให้ได้ฝึกทำบ่อยๆนะครับ คือจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับเรา ไปหัด ออกกำลังกายนั่นเอง นะครับ ซึ่งแรกๆอาจจะไม่ชินก็อาจจะเหนื่อยมั่งท้อมั่งปวดเมื่อยมั่ง แต่ว่าถ้าเราฝึกบ่อยๆก็จะมีความเคยชิน แล้วก็จิตจะเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้น นะครับ ซึ่งว่าไปแล้วจริงๆการฝึกสมาธิเนี่ย ก็อาจจะยากกว่าการฝึก การที่จะ เรียกว่าเบื้องต้นของมรรคแปด นะครับ ซึ่งเมื่อเราได้มีสมาธิ พอประมาณ นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นถึงกับฌานสี่นะครับ เอาเรียกว่าแค่ฌานหนึ่งเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำ ธรรมะที่ปรากฏขึ้น ในฌานหนึ่งเนี่ย มาวิปัสสนาต่อไปได้ นะครับ ซึ่งในการวิปัสสนาเนี่ย ก็จะนำสิ่งที่เรียกว่ากายสังขาร นะกายเวทนา จิตและธรรมมา พิจารณาดู ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไปจริงไหม นะครับ แล้วสามารถที่จะค่อยๆหยุดการทำงานของมันได้จริงไหม โดยเฉพาะกายสังขารนะครับ อันนี้เราจะค่อยๆ ทำให้กายสังขารระงับเนี่ยมันจะมีผลเกิดขึ้นที่ทำให้น่าประหลาดใจว่า ขันธ์ห้าของเราเนี่ยทำงานเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็จะเกิดปัญญารู้เท่าทันการทำงานของมัน แล้วก็สามารถที่จะ หยุดการทำงานของมันได้ในที่สุด นะครับ เมื่อหยุด ขันธ์ห้าได้ อุปาทานก็หมดไปอุปาทานหมดไปทุกข์ก็หมดไป นี่ก็คือหลักการคร่าวๆ ของหลักการทางพุทธ นะครับที่เรา นำอานาปานสติมาใช้เป็นเครื่องมือ ในการดับขันธ์ห้า นะครับแล้วก็หลุดพ้นจากการเสพติดทั้งหลาย แล้วก็พ้นทุกข์ไป นะครับ หวังว่าหลายท่านก็คงจะพอเข้าใจคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็ไม่อยากจะ พูดให้ยากเกินไปเพราะว่าหลักการของอริยศาสตร์ 4.0 ก็คือว่าต้องพูดให้ง่ายฟังง่าย นะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ